มาจ้า พาตำอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้สิตำหยัง นี่มื้อนี้สิพาตำอันนี้ ตำบักแตง เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตำบักพริกก่อนเด้อ พริกตำแหลกแล้ว เราก็เอาเครื่องใส่เลยจ้ะ นี่เครื่องที่เราเตรียมไว้ บีบมะนาวซะก่อน ใส่ไปเลย แล้วก็ม้วนก็ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า ตำบักแตงสิใส่แค่นี้เด้อจ้ะ บ่ได้ใส่หยังหลาย บ่ได้ปรุงอิหยังหลาย นี่ ปลาร้ายี่ห้อนี้เพิ่นบ่ต้องปรุงหยังหลาย ผงชูรสใส่ตอนตำบักพริกไปแล้วจ้ะ ผงนัวเราใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วแต่ผู้มักเด้อ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แซ่บบ่ ใส่ซิมเบิ่ง อืม ยังบ่ทันได้นัว ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงจ้ะ ขาดนัวนิดนึง แต่ว่าเผ็ดถึงใจเลยจ้ะ เผ็ดมาก พอแล้ว เอาส่ำนี้ ส่ำนี้ละจ้า บัดทีนี้ก็เอาจานมา ตักใส่จาน ตักจั่งใดจั่งสิแนมเห็นพี่น้อง อ่ะ เห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ล่ะ ตักส่ำนี่ล่ะ นี่ เผ็ดเผ็ด ใส่หลาย ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ตักเอาให้หมด เสียดายมัน นี่เป็นแบบแนวนี้ เป็นไง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปกินกันเลย หน้าตาตาแซ่บบ่ ตำแตงของเราวันนี้แซ่บๆ ไปเลยจ้า ไปกินข้าวกันจ้า